วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทะเลเรดซี ทะเลเรดซี แต่ทำไมน้ำสีเขียวปีขนาดนี้ แล้วก็จะพาไปที่มัสยิดกลางน้ำที่เมืองยิดดะห์ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปนกอินทรีนั่นวันนี้ก็มาเยือนให้เราได้ดู จะเป็นยังไงเราตามไปดูกันในคลิปเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับผมnachewchannelนะครับ วันนี้นี่ผมอยู่ที่เมืองเจดดาครับทุกคนครับ เจดดาหรือที่บ้านเราเรียกยุดดอหรือบางคนเรียกยิดดาอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ที่คุณจะเรียกครับ วันนี้เนี่ยเรามาที่นี่เพื่อที่จะมาล่องเรือกันทุกคนครับ ครั้งก่อนที่เคยมาเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่เคยล่องเรือเนาะเนาะวันนี้เราจะล่องเรือครับทุกคนครับ เรามาดูกันว่าเรือที่เราไปเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนครับ และตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือครับทุกคนครับ คือจะบอกว่าที่ผมมาที่นี่เราจะไปล่องเรือกันครับ แล้ว
ทะเลเลย
ทะเลทะเลอะไรครับ
ทะเลเรด
เรดอะไรฮะ
เรดบู
ทะเลเรดคือทะเลแดง มันเอาทะเลภาษาไทยชุดหนึ่ง
เรดซีไม่ใช่เรดซีเลยเนี่ย
เออ Red Red Sea
เรดซีอ่าเรดซี่อ่ามามามา
อา ก็เอาสิ พี่ดันบอกว่า ทะเล red ก็คือถ้าเกิดบอกทะเลแดงก็คือคือจบแต่ที่ไปบอกทะเล red ก็คืออังกฤษครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่ง มันก็เลยงงครับทุกคนครับ เนี่ยเรือลำหนึ่งเขาบอกขึ้นได้สิบคนครับ แล้วพวกเรามากันคือ รวมกันสิบคนพอดี
Okay.
เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับ ว่าน้ำมันใสขนาดไหนทุกคนครับเดี๋ยวดูดูน้ำครับ ดู ใสมาก อ่าเอาเรือลำสวยๆหน่อยนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เรือลำไหนครับทุกคนครับ
Okay.
ตอนนี้
เรดซีเรดซี
Red Sea คือแปลเป็นไทยก็คือ
ไม่ได้
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ นี่เราอยู่ในเรือเขาเรียกเรืออะไรครับเนี่ยสปีดโบ๊ทเหรอ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินทางกันไปแล้วนะครับทุก คนครับ
Let's go.
สำหรับ เราต้องบอกว่าสำหรับคนที่เขาไม่เคยมาเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าการนั่งเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเราต้องนั่งแบบไหนครับ
ต้องนั่งยังไง
นี่ นี่ฮะคือการนั่งเรือสปีดโบ๊ทเราต้องนั่งอย่างนี้ครับ นั่งนั่งแบบนี้ครับสปีดโบ๊ทโอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรือ เรือกำลังวิ่งแล้วนะครับนี่ฮะเรา ในชุดที่เรามานะครับทุกคนครับ โอ้โหทุกคนตรงนี้มีเรือเหาะด้วยครับเรือเหาะ ก็คือตรงนี้มันใกล้ๆกับสนามบินเจดดาห์ทุกคนครับ โอ้แต่ลมแรงมากเลย เรดซีนี่มันคือทะเลสาบไหม ทะเลเลยเหรอ ลมลมแรงเลยนะนี่นะ ถึงตรงนี้สูงเกินครับ บางแวบางแว บางยีแวช่วยถึงเอามือถือรำหน่อย โอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยว ทุกคนครับนี่ผมให้ดูครับตึกที่เขาสร้างเห็นไหมครับทุกคนครับด้านโน้นจะเป็นตึกหมดเลยครับนี่น่าจะเป็นแบบว่าอพาร์ตเมนต์ของคนที่นี่เอง แล้วเขากำลังสร้างตึกโน้นครับทุกคนครับเห็นไหมตึกใหญ่ๆกำลังสร้างตึกโน้นอ่ะ ตึกนี้นี่มูลค่ารู้สึกว่าประมาณเจ็ดพันล้านครับทุกคนครับ ผมก็พูดไปมั่วโอ้โหดูมาแล้วดูท่านั่งขี่เจ็ตสกีทุกคนครับนี่คือท่านั่งที่ถูกต้องครับถูกต้องครับ ต้องนั่งตะแคงข้างแบบนั้นครับโอ้โห คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยเรามาเรามาล่องเรือเราไม่รู้ว่าเรือจะขี่วนพาเราไปไหนนะครับหรือจะขี่เล่นอยู่ในนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรือจะพาเราไปถึงไหนครับทุกคนครับเพราะถ้าจากที่เราออกเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นครับทุกคนครับ
Okay.
ไอ้ทีนี้เรือก็มาทางนี้มีนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวไปไหนต่อ นี่นี่ เก้ามือบางแสน คือเราไม่รู้ว่าอ่าโอเคโอเค อ่า คือเขาบอกว่าเขามีรางวัลให้ด้วยนะครับทุกคนก็พยายามถ่ายรูปกันแต่ว่า เราก็ต้องดูว่าการถ่ายของใครเป็นยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตตอนนี้เราหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้เรือเล่นไปพลางๆนะครับทุกคนและเดี๋ยวเรามาดูเราขออนุญาตมาถ่ายรูปกันก่อน
Okay.
เดี๋ยวผมจะลองขับเรือดูนะครับทุกคนครับ จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วการขับเรือเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับขับเรือตรงนี้เพราะว่าเราเคยขับเรืออยู่แล้ว คือที่บ้านมีมีเรืออยู่แล้วเราก็ขับเรือได้ปกติอยู่แล้ว คือไม่ได้โม้
สมรักคำสิงไม่ได้โม้
คือ โอเคเดี๋ยวเราให้เขาถ่ายดิไอเขาขับดีกว่าเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับทุกคน โอ เค
Let's go.
Yes, thank thank you. What is wrong? ฮะ What is wrong? Thailand. นี่คือเรือที่มาด้วยกันนะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเขาถามผมว่าเป็นคนที่ไหนผมก็เลยบอกว่าเป็นคนประเทศไทย เขาก็เลยจัดเพลงให้ครับทุกคนโอ้โห
จัดเพลงไทยให้เลย
ต้องยอมรับว่าคือเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงเขารู้เลยว่าคนไทยต้องฟังเพลงประมาณไหนครับ และเอาเพลงดังด้วยนะ โอเค โอเคทุกคนครับเราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ Thank you ครับ โอเคเรียบร้อยครับเราก็กำลังลงจากเรือครับตอนนี้ เออยังไงพี่ยังไงพี่ น้ำใสจริงๆครับทุกคนโอ้โห แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ย
Okay.
อยู่ในทะเลอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เขาเวียนไปประมาณสัก ใช้เวลากี่นาทีได้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับทุกคนครับเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เวียนไปปากอ่าวแล้วก็ตีกลับมายังไม่ถึงปากอ่าวดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ <coughs> ไปตรงอื่นต่อ
Okay.
คือต้องบอกว่าบ้านเราก็มีแต่เราไม่เคยได้ขี่กันแบบนี้
ใช่ มันให้คนละ feel กัน
ใช่ อันนี้ feel คือ feel นี้คือ feel นักท่องเที่ยว
แต่ว่าไม่ได้ลึกเลย
นี่มาแล้วนะครับ จอดไหนจอดไหนจอดเนี่ยครับ
แก๊งนักวิชาการ
อ่าแก๊งนักวิชาการเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเราไปสัมภาษณ์เขาดูดีกว่าว่าเขานั่งเรือแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
Okay.
ผมในท่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อะลัยกุมสลาม
เดี๋ยว
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
อาร์เจนตินา yeah ฮะ อาลิเวอร์พูล จะเดินแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าจะเสียว โอ้โหคันทรีรถมาเลยครับ ยีหมัดนะฮะ
ฮัจจีฮัจจีฮัจจี
เอาเลย What's the change
<laughs>
มามามา
เซฟไง
ยีกูหายหมดแล้ว <laughs> อ่ะยีโร่ว่าไงครับยีโร่ อ่ะดูเฉียบว่าไงครับอาจารย์ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนเดิมที่เคยมา ผมไม่อยากจะคุยว่าผมมานี่มันผมจะอ้วกแล้วครับ
ทำไมฮะ
มันความที่มันชินเยอะมันเยอะในชีวิต
คือคือผมผมถามแบบอาจารย์ขี่ประมาณสักร้อยครั้งได้ไหมครับอาจารย์ครับ
จะอ้วกจะไม่อยากพูดเลยจะอ้วกจะอ้วกจะเรียก
<laughs> คือเมาเรือใช่ไหมครับอาจารย์ โอเคครับทุกคนหลังจากล่องเรือเสร็จเดี๋ยวเรา
อ่าเดี๋ยวไปละหมาดเลยนะครับมัสยิดอยู่ซ้ายมือเลยนะเนี่ยขึ้นไปซ้ายมือสุเหร่าเลยนะละหมาดได้เลย
อ่า อ่า แล้วแล้วต่อจากโปรแกรมนี้เราจะไปไหนต่อครับอาจารย์ครับ
เราไปละหมาดครับ
อ่า หลังจากละหมาดครับอาจารย์ครับ
ละหมาดก็ดูออก
อ่าดูอ๋อโอเคขอบคุณมากอาจารย์ครับผมไม่ถามเลยอาจารย์ครับแล้วหลังจากดูอ๋ออาจารย์ครับการใส่รองเท้า <laughs> ผมว่าแล้วน่าจะอยู่ประมาณนั้นครับทุกคน ผมว่าพอก่อนดีกว่า <laughs> เลย ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
นี่เลยแนะนำ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อะไรนะฮะ
มัสยิดกลางแม่น้ำ
นะครับ
มัสยิดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเฮ้ย
เจ้าพระยา
แต่น้ำเขียวที่คุณเราได้กล่าวเอาไว้เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุกคนมีเรือใบด้วยไอเด็กไอเด็กนั่นน่าจะชักใบให้เรือเสียดูท่าทางนะครับยีมัดเราไปไหนยีมัด
ฮะ ไปกันการมันที่กลางทะเลเนี่ย
มัสยิดกลางทะเลแล้วแล้วไอ้ที่ที่เขาบอกว่า ไอ้น้ำพุสูงที่สุดในในที่เนี้ยในโลกเนี่ยอยู่ที่นี่ไหม
ดูไบไม่หรอ
ดูไบหรือสิงคโปร์หรือมาเลเซียเอาสักประเทศหนึ่ง ล่อไปตั้งสามประเทศแล้วทีนี้เอาประเทศมาเลเซียมากกว่า โอเคครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่มัสยิดเลยดีกว่าดูว่าที่เขาบอกมัสยิดกลางน้ำเนี่ยจะกลางแค่ไหนครับทุกคนครับ
Okay.
อ๋อทุกคนครับตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วครับ มัสยิดกลางน้ำครับทุกคนครับเขาบอกว่ากลางน้ำคืออาจจะไม่ถึงกับกลางน้ำแต่ก็อยู่ประมาณริมน้ำเหมือนมัสยิดที่มาเลเซียที่เราเคยพาไปดูครับทุกคนครับ ที่บอกว่ามัสยิดมัสยิดกลางน้ำก็อยู่ประมาณริมน้ำยื่นขึ้นไปประมาณนั้นแหละนิดๆหน่อยๆครับแต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่า มันโผล่ลงไปในน้ำเพราะปกติแล้วมัสยิดเขาจะไม่สร้างกันในน้ำครับด้วยเหตุผลอะไรคุณเราพอจะรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงสร้างในน้ำครับ
มาฟิกกันนะ
มาฟิกาลัมไม่มีอะไรจะพูดนะครับ <laughs> ผมก็แปลมั่วกูยอมยอมพูดภาษาไทยโอ้โหทุกคนครับ ผมให้ทุกคนดูครับทุกคนโอ้โห
ดูดูสายน้ำตรงนู้นสายน้ำอยู่
นี่เห็นน้ำไหมครับเห็นน้ำไหมครับมันเรือจอดอยู่นั่นคือ คือน้ำหมดเลยครับเรือจอดตรงนั้นครับ แล้วตรงนู้นเป็นอะไรนู้นตรงนู้น ทุกคน
ไม่อยู่ใกล้น้ำมันมีหญ้าเทียมนะมีหญ้า
หญ้าเทียมด้วยไม่ใช่หญ้าจริงด้วยทุกคนเราก็จะเจอ เจอนักท่องเที่ยวนะครับ อ่า สว่างสว่าง สว่างมากแดดนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะโอ้โหที่นี่พัฒนาไปเยอะมากเลยครับทุกคนครับ มีมีอะไรนะนู่นฮะ อ๋อและไอ้ที่ขึ้นสูงๆแบบนั้นคืออะไรครับ
เป็นหลังคานะภัตตาคารนะฮะ
อ๋อ อ๋อหลังคาภัตตาคาร
ใช่ไหมนั่นน่ะ
อ๋อน่าจะใช่ครับผมก็ดูเอ้ยมีเก้าอี้ด้วย
ที่นั่งกินชมวิว
อ๋อ ไอตอนแรกผมนึกว่าที่เขาเล่นสเก็ตบอร์ดไอ้ไอ้ที่ขึ้นขึ้นลงลงอ๋อไม่ใช่ครับทุกคนครับ
โอ้ดูทะเลดิเขียว
อือหือ
ดำเลยน้ำเลย
อย่างที่บอกว่าทะเลแดงแต่น้ำเขียวอ๋อนี่มันอยู่แบบ อยู่ข้างนอกสุดเลยนะครับนี่นะ โอ้โหอยู่ริมทะเลเลยครับทุกคนครับ มันไม่ใช่ริมธรรมดาแบบ มันยื่นออกไปในทะเลแล้ว และเป็นทะเลที่น้ำลึกจริงๆครับทุกคนครับ เลยจากมัสยิดไปเนี่ยน้ำน่าจะลึกใช้ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในมัสยิดดีกว่าครับทุกคนครับ โอ้โหน้ำใสมากทุกคน ดูน้ำสิครับทุกคนเป็นทรายนะเป็นทรายนะ นี่ฮะมีนักท่องเที่ยวมายืนเท่อยู่นะครับยืนถ่ายมิวสิก <laughs> โอ้โหภาพ น้ำสวยมากน้ำใสมากทุกคนครับนี่ฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวเราเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มจะถ่ายรูปให้กับสาวๆนะครับที่จริงเราน่าจะมาละหมาดที่นี่นะแต่ว่าเมื่อกี้เวลามันของมันก็มันเลยมาเยอะแล้ว โอ้โหทุกคน
ล้างหน้าล้างตา
ไกลไกลไกลครับ
ล้างหน้าคนละทีดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะถ่ายต่อ
ล้างหน้าคนละทีหมายความว่าไงฮะ
ล้างหน้าล้างตามันเถอะ
เหมือนกับจะไปเตะเขาเลยนะคนละทีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถ่ายโอ้โหธรรมชาติเยอะแยะเลย
เลยครับ
นกอินทรีกำลังจะฟักไข่อยู่เลย
ตรงไหนฮะ
นั่นนั่น
อันนั้นนกอินทรีกำลังจะฟักไข่ครับ นี่ถ้าคือเราต้องยอมรับก่อนว่านี่เขาเป็นไกด์ให้เรานะครับทุกคนครับทุกคลิปเนี่ยเขาจะเป็นไกด์ให้เราครับ
นกอินทรีทองด้วยนะ
อินทรีทองครับ
Okay.
นกอินทรีทอง
อันนี้ไม่ใช่อินทรีแดงนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ช่วยเหลือชาวบ้านไม่ใช่ตัวนี้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่อินทรีทอง
อ๋อ <laughs> แล้วก็พูดไปเรื่อย เราจะเดินไปริมสุดก่อนนะครับทุกคนเราไปดูเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นมัสยิดชายทะเลแต่ว่ามันมีที่แดดสองหน้าขออนุญาตใส่แว่นนะครับทุกคนครับ
Okay. Okay.
ที่นี่ขนาดห้าโมงเย็นแล้วครับแดดยังแรงอยู่เลยครับทุกคน โอ้โหทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับที่เขาบอกว่ามัสยิดริมน้ำนะครับทุกคนครับ
Okay.
นี่ฮะทุกคนโอ้โห แล้วเลยตรงนั้นไปเป็นน้ำเขียวปืดเลยครับทุกคนครับ โอ้โหน้ำลึกนะเนี่ยเขาถมหินลงมาเพื่อที่จะสร้างมัสยิดหรือเปล่าไม่รู้ครับทุกคน แต่ว่าเลยจากตรงนี้ไปเนี่ยน้ำเขียวปืดเลยทุกคนเห็นที่ขอบตรงนั้นไหมครับนั่นคือขอบที่ว่าทำให้น้ำมันเขียวไว้ตรงนั้นคือน้ำลึกเลย โอ้โห คนแล้วทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยนี่เป็นทะเลจริงๆครับทุกคนครับ โอ
Okay.
้ สวยมากเลยกังวะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเดินโอ้โหตรงนี้น้ำใสกริบเลย นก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 โอ้นกเหยี่ยวนกเหยี่ยวนกเหยี่ยว โอ้มาปุ๊บไล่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 นกอื่นเลยชึบชึบชึบไม่ไม่ไม่จับนะครับทุกคน ลงจับปลาลงไปแล้วลงไปแล้ว ฟิว ดูว่าจะได้ปลาขึ้นเปล่า ไม่ได้นะครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคน <coughs> มันอยู่ริมทะเลจริงๆครับทุกคนครับแต่เราไม่รู้จะเข้าข้างในได้หรือเปล่านะ ขออนุญาตเดินดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อนนะเราจะต้องเดินออกไปดูฟากสุดของฟากนี้ก่อนครับทุกคนครับ
Okay.
นี่ฮะ นี่มัสยิดประตูเขาปิดหมดเลยเขาไม่ให้เข้าน่าจะไม่ให้เข้าครับทุกคนครับหรือถ้าจะให้เข้าก็เป็นชั้นบนผู้หญิงยืนอยู่ตรงนู้น น่าจะให้เข้า โอ้โห ผมไม่อยากจะรู้ว่ามัสยิดนี่มันคืออยู่ริมทะเลแบบนี้เลยครับทุกคนครับ และนี่คือนักท่องเที่ยวที่มาครับทุกคนครับ โอ้ต่างคนต่างมากันเยอะมากเลย เนี่ยทุกคนโอ้โหน้ำลึกเลยเลยจากนี้ไปน้ำลึกเลยครับทุกคน รู้จากตรงนั้นเป็นขอบหินที่เขาทำมาเนี่ยฮะ แล้วเลยจากตรงนั้นไปเนี่ยจะเป็นน้ำลึกเลยดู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  ดูทุ่นที่มาวางว่า ไม่เห็นขอบเลยว่าน้ำลึกแค่ไหนครับทุกคน ไม่เห็นพื้นดินเลยจากตรงนั้นไปขอบขอบนี่ โอ้โห นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับทุกคน โอเคผมก็ว่ามันสวยดีสวยดีครับทุกคนครับ คือการอยู่ริมทะเลมันก็เป็นอะไรที่เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มันก็มีความสดความสวยงามของเขา งั้นเดี๋ยวเรา เขาไม่ให้เข้าข้างในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้แฟนก่อนเดี๋ยวกางงดยังก่อนครับทุกคนครับ
Okay.
งั้นเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะครับว่าจะไปไหนต่อครับทุกคน